โอ้โห ได้แปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมเลยนะ นี่โอ้โห โอ้โหเกือบ เอาซัดกันเองแล้ว นี่ครับโอ้โหเล่นลื่นทุกท่วงท่าจริง อ่ะลองกด โอ้ยกดผิดจะกดไปโดนตัวอะไรวะนะแก้ผ้าวิ่งนะยังกับวิ่งแก้บนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกับ ไฟว์ เอ็ม นะครับปรับเป็น Full เอช ดี Very High นะครับ ปรับสูตรเลยเปิดเงาด้วย หันไปตรงคนเยอะๆนะครับโอ้โห ได้แปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมเลยนะ ดูครับ เล่นได้ ลื่นไหลทำ story ทำงานดำได้หมด ร้อยเฟรม โอ้ แต่ถ้าประเทศไหนมี mod เสริมเยอะๆคน on เยอะๆเนี่ยอาจจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยเฟรมนะครับอาจจะเหลือสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมอันนี้ปกติเลยยิ่งคนเยอะมันก็ กินสเปคนะครับเป็นปกติเนาะแล้วก็ปรับตั้งค่าให้เหมาะสมถ้าประเทศไหนคนเยอะมันหน่วงๆ frame rate แปดสิบเก้าสิบเฟรมก็ปิดเงาก็ได้หรือว่าจะอาจปรับต่ำสุดก็ได้ขึ้นอยู่กับสเปคนั้นๆนะครับ นี่ โดนไหมโดนไหม ปั๊วเอามันไม่โดนเฉย หมวกเหลืองๆอย่างนี้โอ๊ยโอ้โหโดนอีกแล้วเป็นอะไรเนี่ยชอบชอบโดนขี้คนอื่นตายตลอดเลยอีกรอบดิเราไม่ถนัดเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราขอเปลี่ยนเป็นสนับได้ปะเออเอาสนับดีกว่า มาแต่สนับดีกว่ามันจะตายไวๆ โอ้ยโอ้ย มามา เอาหาย โอ้ย หลบหลบหลบ อืมอืม โอ้โหแม่งลุมอ่ะโอ้โหถ้าใครสนใจโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับบอกเลยว่าของเหลือน้อยแล้วนะสองเจ็ดเก้าร้อยนะครับอัปเกรดแรมให้เป็นสิบหกกิกฟรีๆเลยฝากโหลดเกมได้นะครับ ไฟว์ เอ็ม พับจี Apex ดอท อง ดอท เอ Valo ได้หมดเลยนะครับเครื่องไปถึงพร้อมเล่นแถมกระโปรงกระเป๋าให้นะครับแถมเมาส์ให้ อืมอะไรล่ะมึงอะอะไรอะอะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับปรับภาพมาใกล้ๆก่อนอ่า มีบริการมีเก็บเงินปลายทางนะครับรับดิสช็อปด้วย มาเราดิ อย่านะเว้ย โอ้ยอีกแล้วกูอีกแล้วกู โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่งไม่ได้เอา First Aid มาอีกเดี๋ยว เดี๋ยวกดอะไรอ่ะผิด ผ้าพันแผลผ้าพันแผลโอ้โหย้ายปุ่มผิดนี่เอง โอ้โหโหดจัดโหดโหด อืมเออ <laughs> นี่มันสุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันไปเลยนะครับถ้าใครสนใจรีบตัดสินใจนะครับของเหลือน้อยแล้วนะครับและร้านป๊อกก็แถมให้เป็นแรมสิบหกด้วยโหลดเกมให้พร้อมเล่นนะครับรีบตัดสินใจคุ้มๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ adpok เช็คมาทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วนะครับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ได้สเปคที่แรงที่สุดในงบนี้แล้วนะครับคุ้มๆแล้วก็มาทดสอบกับเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับปรับเป็น Full เอช ดี Graphic Extreme นะครับโอ้โหปรับสุดเลยนะเนี่ยแล้วก็ ดี แอล เอส เอส ปรับโหมด balance นะครับ
Enemy squad is tracking your position.
บอกเลยว่าเล่นลื่นไหลมากครับเจ็ดสิบเฟรมนี่คือลื่นเลยนะถ้าเกินหกสิบเฟรมนี่คือเรียกว่าลื่นหัวแตกเลยนะครับโอ้โหดูดิ งบประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เล่น Warzone ปรับสุดลื่นมากครับทุกคน อันนี้ adpok เปิดโหมดเทอร์โบด้วยนะครับถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ เปิดโหมดเทอร์โบนะครับแต่แนะนำเล่นในห้องแอร์นะครับถ้าห้องพัดลม ความแรงอาจจะ ต่างกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเสียงเนี่ยทำมาได้ดีมากๆครับ เสียงโคตรดีเดี๋ยว adpok จะลอง เอาไหม บอกมาแล้ว โดดสักหน่อยโดดสักหน่อย
Enemy soldier incoming.
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเสียงระเบิดเลย นะครับจะลองยิงดูนะ
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
โหเป็นไงบอกเลยว่าเสียงโคตรแจ่ม เล่นลื่นเลยนะนี่ Extreme นะครับปรับสุดเลยแล้วภาพแบบโอเคอ่ะภาพ ภาพชัดอ่ะยังสวยอยู่นะ ชุบ เช็คข้างบนสิ
Your squad mate's back on station.
มีใครอยู่ไหม
Good work.
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนู้นนะ เอ้า เอ้าสนุปด็อกตัวฟรีเลยอย่างเงี้ย บอก
Enemy dropping into the A O.
เพื่อนแกมาว่าเพื่อนแกอยู่ไหน
Target down.
ข้างบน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  โหแม่งมันสั่งระเบิดลง จัดการจัดการ เฮ้ยเหมือนมี อะไรสแกนมานะครับ ไม่ได้แบบโหเสียงโคตรแจ่ม กลับเข้ากรุ๊ปกลับเข้ากรุ๊ป โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โดนเรียบร้อยมาต่อเกม พับจี เลยนะครับปรับเป็น Full เอช ดี แล้ว Ultra ทั้งหมดเลยนะครับ Render Scale เป็นค่า Default อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะ frame rate ทำได้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมด่านทะเลทรายด่านใหญ่เลยนะครับ เล่นลื่นๆครับผมภาพสวยงามนี่อ่ะหันข้างในหน่อยนะครับหันไปข้างในในเมืองนะ เนี่ยเจ็ดสิบเฟรมเล่นลื่นไหลแทบจะไม่สะดุดเลย เอามาลองปรับ Render Scale หนึ่งร้อยดูสักหน่อย อ่ะ Render Scale หนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ยก็ยังได้อยู่นะก็หกสิบเจ็ดสิบเฟรมนะเนี่ย ดูดิ เล่นลื่นเลย โอ้โหชิลครับนี่ปรับสุดเลยนะ เอามาลองแบบ Very Low ดูบ้างดีกว่า Very Low Texture Ultra นะ View Distance Ultra โอ้ร้อยเฟรมครับเข้ากับจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ ของเครื่องนี้เลยอ่ะลองยิงดูสักหน่อย เป็นไงโอเคเนาะ เล่นได้สบายเลยนะครับ ตามนี้เลย ชิวๆ โอ้มาต่อเกม Hogwarts Legacy เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่กินสเปคมากๆเลยแต่บอกเลยว่าเล่นลื่นเฉยอ่ะกราฟิกครับปรับ High นะครับ ปิด Ray Tracing นะ ต่อมาครับความละเอียดหน้าจอปรับเป็น Full เอช ดี ดี แอล เอส เอส ปรับโหมด balance ครับตามนี้เลยจะเล่นลื่นแล้วก็ภาพสวยอีกด้วย มาครับ นี่ครับโอ้โห frame rate เก้าสิบเฟรมครับเล่นลื่นมากครับ เอ้ยโดนสอยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองแบบ ขี่ไม้กวาด เร็วๆแรงๆดูสักหน่อย เห็นนะเห็นไหมโอ้เล่นลื่นไหลครับหกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรม ดูครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ใช้ skill กันดูบ้างครับผม ปึ๊บ นี่โอ้ย โอ้โหเกือบ เอาซัดกันเองแล้ว ดูครับโอ้โหเสียงต่างๆ อือหือดูดิ เสียงดีมากครับ โอ้โหโอ้เดี๋ยววับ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 
You won't last
อืม หุย มีแบบวับหลบเราด้วย แน่นอนจริงว่ะ หลบ นี่ครับโอ้โหเล่นลื่นทุกท่วงท่าจริง เลขตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อืม อืมตายไปตายไหม อุ้ย โอ้โห บล็อกนี่ครับ โอ้มันเยอะจริงคราวนี้ ลบไปที่ต้น เดี๋ยวเราจะจัดอันตีให้ใครสักคน หลบครับ ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ เออระเบิดตัวนี่ตัวแตก อืม เอากระเด็นหายไปไหนปิดจ็อบปิดจ็อบ โอเคครับลื่นไหลทุกท่วงท่า เอา มันยังเหลือตัวมันเหลือตัวอืม อืม เออ ฮะเหลือตัวไหนโอเคครับผมจบแล้วเป็นไงลื่นมากต่อเกม The Sims เอาใจสาวๆเลยนะครับหรือว่าหนุ่มๆก็ดูได้นะครับกราฟิกเราปรับ ภาพสวยที่สุดเลยนะครับนี่อัลต้าครับสวยที่สุดเนาะ มามาลองเล่นกันครับนี่ เห็นไหมโอ้ยร้อยกว่าเฟรมเลยนะครับ เล่นลื่นไหลครับเวลามองภาพดูครับ เครื่องนี้สามารถลง mod เสริมได้เยอะๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น mod เสื้อผ้า mod สิ่งก่อสร้าง mod วูฮูอะไรต่างๆนะผม mod สิบแปดบวกได้หมดนะครับเครื่องนี้ความจุห้าร้อยกิกเลยนะครับลง mod ได้เยอะเก็บไฟล์ได้เยอะนะครับแรมสิบหกด้วยนะเพราะว่าตอนเนี้ยแรมกินไปแค่หกกิกเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะลง mod เสริมหรือว่าลงสิ่งก่อสร้างอะไรเยอะเนี่ยสามารถทำได้อย่างสบายๆเลยครับ ซี พี ยู ก็ทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกินสเปคน้อยมากนะครับยังเหลือเฟือมากๆเลยเนี่ยอยู่ในบ้านประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม บอกเลยว่าเล่นได้ลื่นไหลครับอ่ะลองซูมเอาออกมานะครับดูภาพรวมต่างๆดูครับ แม้ได้เป็นร้อยเฟรมเล่นลื่นไหลไม่สะดุดเลยนะครับใครจะไปเล่นเกม The Sims ลอง mod เสริมเยอะๆบอกเลยว่า หายห่วงอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเรียกซิมของเรา ออกมาข้างนอกก่อนมาเดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือหนังสือนะ วิ่งออกมานอกบ้านก่อน นะครับ เห็นไหม ลื่นไหลไม่สะดุดครับ ภาพสวยงาม คมชัด เห็นไหม ดูครับนี่ เล่นลื่นมากครับ วิ่งไปข้างนอกได้ปะอ่านี่นะ ได้สบายครับเกม The Sim แต่ถ้าเอ้ยใครมีงบน้อยกว่านี้งบประมาณ สองหมื่น ต้นเล่นได้ไหมเล่นได้ครับหรือว่างบประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ก็พอได้แต่กราฟิกจะไม่ได้สวยขนาดนี้จะไม่ได้เล่นลื่นขนาดนี้นะครับ ลองกด โอ๊ยกดผิดจะกดไปโดนตัวอะไรวะนะ โอ้โห แล้วใครมาแล้วจะอยู่ดีจะเปื่อยเพื่อ <laughs> เซ็กซี่สุดๆเป็นไงล่ะตัว adpok อ่ามีเพื่อนบ้านมาครับ มีเพื่อนบ้านมาเนี่ยครับโดยรวมแล้วครับเป็นร้อยเฟรมพอแบบขึ้นหนึ่งร้อยเฟรมปุ๊บเวลาเรามองภาพตอนใช้งานนี่ลื่นไหลมาก โอ้โหสุดจัดแก้ผ้าวิ่งนะยังกับวิ่งแก้บนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วตัวฉันอยู่ไหนนี่สุดยอดบอ ไหม วิ่งแก้บนกันไปเลยนี่ เป็นไงสุดยอดไหมไม่อายผีสางนางไม้กันเลยทีเดียวอ่ะประมาณนี้ครับผมกับ พระไอ้กำลังจะบอกว่า พับจี กับ The Sim เฮ้ยถูกแล้วอ่ะมาดูดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ สิบหก นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์นะครับ Panel ไอ พี เอส มองซ้ายมองขวาสีไม่เฟี้ยนจอไม่เป็นฝ้า มองภาพตอนเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลครับด้วยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ดูครับหน้าจอ สิบหก นิ้วไร้ขอบโอ้โหทำให้เรามองเห็นภาพได้เต็มตามากขึ้นส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายชาร์จพร้อมไฟแสดงสถานะส่วนนี้จะเป็นที่เสียบพอร์ตแลนนี่เผื่อใครอยากได้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงความเสถียรที่เสียบจอแยกนะครับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีที่เสียบ ยู เอส บี Type A ที่เสียบ ยู เอส บี Type C Super Speed ที่เสียบ SD card นะครับเผื่อใครเป็นสาย creator ก็สามารถถอด SD card จากกล้องมาเสียบได้เลยไม่ต้องใช้หัวแปลงสะดวกมากต่อมาครับที่เสียบหูฟัง Combo Audio Jack อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี ยู เอส บี Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type A ถือว่าให้ ยู เอส บี มาค่อนข้างครบเพียงพอต่อการใช้งานส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์แปะบอกนะครับว่าใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า หกพัน ซีรีส์รุ่นใหม่เลยนะครับ หก core สิบสอง thread แรงๆ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิก บอกเลยว่าแรงมากสามารถเล่นเกมปรับสุด Very High ได้หลายเกมเลย ส่วนนี้ครับ บี แอนด์ โอ ลำโพงเสียงระดับโลกนะครับบอกเลยว่าเครื่องนี้ทำเสียงลำโพงมาดีมากๆเล่นเกมดูหนังบอกเลยโคตรฟินแปะสติกเกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์นะครับหน้าจอเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็เป็น Full Size มีไฟ แอล อี ดี สีขาวส่องสว่างทะลุไทยอังกฤษนะครับมี numpad เอาไว้คีย์ตัวเลขได้ครบๆเลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นปุ่มฟังก์ชันเอาไว้ปรับโหมดของ โปรแกรม เอช พี Victus นะครับตอนที่ adpok test เนี่ย adpok ก็เปิดเป็นโหมดเทอร์โบด้วยนะครับแต่แนะนำโหมดนี้ต้องเล่นในห้องแอร์นะครับจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดเพราะว่ามันแรงแล้วมันก็ร้อนเป็นปกตินะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องในการระบายความร้อนนะครับก็ระบายความร้อนหลายทิศทางมากๆส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะผม Design and Engineer by เอช พี นะครับดูสวยงามดุดันด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะเป็นสีเทานะครับ ส่วนด้านใต้โน้ตบุ๊กก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมีพัดลมดูดอากาศ สอง ตัวนะผมตรงนี้ หนึ่ง ตัว ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ปล่อยจากด้านหลัง สอง ทิศทางนะครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมี แบบลายน้ำ เอช พี Victus ด้วยนะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้เลยครับ ส่วนความบางนะครับ นี่ก็ถือว่าบางพอสมควรเลยนะ เอาล่ะ ถ้าใครสนใจรีบสั่งกับ adpok ได้เลยนะครับ เพราะว่าของเหลือน้อยแล้วนะ แล้วก็ร้านแอดแถมแรม สิบหกกิกให้ด้วย มีบริการลงเกมให้ด้วยครับผม รีบทักมาเลย